สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูแอปและ Teacher Mye ค่ะ
Hello kids, it's me, Teacher Mye.
วันนี้ครูแอปก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะคือเพลงน้ำก่อนอื่นเด็กๆมาอ่านเนื้อเพลงตามครูแอปก่อนนะคะ น้ำน้ำน้ำ น้องเคยเห็นน้ำหรือเปล่า น้ำนั้นมีมวลไม่เบา จะท่วมนาข้าวและบ้านเรือน จะท่วมเป็นเดือนที่บ้านเรา เตรียมเรือหางยาวหรือยัง เดี๋ยวคุณครูแอปกับ teacher จะเต้นให้เด็กๆดูนะคะและเด็กๆเต้นตามเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Let's go!
น้ำน้ำน้ำน้องเคยเห็นน้ำหรือเปล่าน้ำนั้นมีมวลไม่เบาจะท่วมนาข้าวและบ้านเรือนจะท่วมเป็นเดือนที่บ้านเราเตรียมเรือหางยาวหรือยัง น้ำน้ำน้ำน้องเคยเห็นน้ำหรือเปล่าน้ำนั้นมีมวลไม่เบาจะท่วมนาข้าวและบ้านเรือนจะท่วมเป็นเดือนที่บ้านเราเตรียมเรือหางยาวหรือยัง สนุกไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูแอปจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองกันค่ะการทดลองนั้นก็คือการทดลองน้ำหายไปไหน ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะขวดน้ำ2ขวดค่ะ
2 empty bottled water.
2น้ำเปล่าค่ะ
Water.
3ใบงานบันทึกผลการทดลองค่ะ
Worksheet.
และ4ปากกาเคมีค่ะ
Permanent marker.
เด็กๆคะสำหรับวิธีการทดลองเด็กๆสามารถทำได้ดังนี้ค่ะเด็กๆก็เตรียมขวดน้ำมา2ขวดแล้วนะคะแล้วก็เปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปในขวดนะคะให้มีปริมาณที่เท่ากันทั้ง2ขวดค่ะ และขวดใบที่ 1 ก็ให้เด็กๆปิดฝาค่ะ ส่วนขวดใบที่ 2 เด็กๆก็เปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ให้เอาไปไว้ในที่ที่มีแดดส่องค่ะ และเด็กๆก็คอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำนะคะ เป็นเวลา 5 วันค่ะ โดยที่ให้ใช้ปากกาเคมีสีดำขีดวัดระดับของน้ำนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ วันที่ 1 ครูแอปก็ขีดไปที่ขวดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะวัดระดับของน้ำค่ะ การสรุปผลการทดลองนะคะ ก็ให้เด็กๆวาดเป็นภาพค่ะ แล้วก็บันทึกลงใบงานบันทึกผลการทดลองค่ะ Teacher Mye คิดว่าการทดลองนี้สนุกไหมคะ
Yes, it's so fun!
เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำในขวดด้วยนะคะ และเด็กๆ คะ น้ำมี 3 สถานะค่ะ คือเป็นของเหลว ของแข็ง และแก๊สค่ะ โดยน้ำจะเปลี่ยนสถานะไปมาในรูปแบบต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในบริเวณนั้นค่ะ และสิ่งที่เกิดควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงของสถานะของน้ำเนี่ยก็คือการดูดและการคายพลังงานความร้อนนั่นเองค่ะ และน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของคนเรานะคะ ทั้งในด้านการอุปโภคและการบริโภคค่ะ รวมทั้งสัตว์และพืชก็จะใช้น้ำในการดำรงชีวิตประจำวันเช่นกันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ขั้นตอนการทดลองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถลงมือทำการทดลองได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายภาพและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูอยู่ค่ะ
Don't forget to take a picture and send it to your teacher.
สำหรับวันนี้ครูแอปและ Teacher Mye ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ
Bye-bye!